อากาศร้อนๆแบบนี้เดี๋ยว bigmap Review จะพาไปหาอะไรทานเย็นๆให้ชื่นใจกันสักหน่อยครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยาเช่นเคยครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวร้านมะพร้าวน้ำหอมแห่งหนึ่งรสชาติก็อร่อยหอมนุ่มลิ้นเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมผมแม็กนะครับผมแม็กเกษตรไทยนะครับผมที่นี่อยู่ตลาดแกนครับร้านของเราตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมแกนอยุธยาครับผมร้านของเรานะครับเป็นร้านมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมมะพร้าวของเรานะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมจากบ้านแพ้วนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งของเราเนี่ยเป็นสดจากสวนนะครับเราตัดเองนะครับตัดแล้วก็นำขึ้นรถนะครับนำมาขายนะที่จังหวัดอยุธยาเลยนะครับเปิดเจ็ดโมงครึ่งนะครับปิดทุ่มครึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะมีนะครับผมเป็นน้ำตาลสดนะครับที่ทำมาจากจั่นมะพร้าวนะครับผมก็มีน้ำตาลปี๊บมีวุ้นมะพร้าวนะครับที่เราเนี่ยใช้จากวัตถุดิบนะครับน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราไม่ได้ผสมน้ำแล้วก็จะมีมะพร้าวสดมะพร้าวแก้วและผลิตภัณฑ์แปรรูปครับหลายๆอย่างนะครับก็จะมีหลากหลายมากมายนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อเลยครับตอนนี้ก็เป็นนมมะพร้าวแล้วก็เต้าหวยมะพร้าวอ่อนครับผมของเราครับมีขายหน้าร้านนะครับแล้วก็ขายส่งนะครับแล้วก็สำหรับชาวอยุธยานะครับผมทางเรามีสั่งทางออนไลน์ได้ครับก็มี ไลน์แมนและฟู้ดแพนด้านะครับซึ่งพิมพ์เข้าไปเลยครับว่าแม็กเกษตรไทยครับก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างให้เลือกชมครับผมแล้วก็สามารถสั่งได้ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่รับไปขายต่อนะครับสามารถมารับที่รับที่นี่ได้โดยตรงเลยนะครับผมเพราะเรามีราคาพิเศษสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่สามารถรับไปขายต่อของเราครับสดใหม่แน่นอนครับสามารถติดต่อได้ที่นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ครับแมกนัมโคโค่ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจังหวัดอยุธยาแล้วก็พี่น้องจังหวัดอยุธยานะครับอยากทานน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับสดใหม่จากสวนแน่นอนนะครับผมขอขอเชิญที่ร้านแม็กเกษตรไทยนะครับผมครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน bigmap Review ด้วยนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Big Map Review.